อีกหนึ่งเรื่อง
ครับ
น่าสนใจโดยเฉพาะในยุคที่ตอนนี้หลายๆคนก็
<clears throat>
หันมาให้ความสนใจเทรนด์ของ EV
อืม
ยานยนต์ไฟฟ้าต่างๆ การผลิตพลังงานไฟฟ้า การใช้
อือฮึ
ไฟฟ้าในการขับเคลื่อนอุปกรณ์ทั้งยานยนต์แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ
ครับ ครับ
แต่อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเราย้อนกลับไปต้นทางจริงๆเนี่ย
อืม
การผลิตไฟฟ้า
อือฮึ
การได้มาของไฟฟ้าเนี่ย
ครับ
อาจจะยังไม่ใช่พลังงานสะอาดทั้งหมด
อ๋อก็คือมันมาจากฟอสซิลอะ
เหตุผลที่ผมพูดคำนี้เพราะว่าถ้าท่านย้อนกลับไปดูการผลิตไฟฟ้า
เพราะนั้น อือฮึ
ของโรงงานไฟฟ้าใหญ่ๆ
อา
ที่อาจจะไม่ใช่เรื่องของการที่มาเพิ่งประมูลกัน
ๆ อาๆเออ
เรื่องของไอ้พลังงานลมอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังมาจากถ่านหิน
ครับ อืม
ยังมาจาก
นั่นแหละ ก๊าซธรรมชาติ
แก๊สเกิร์ตต่างๆก๊าซธรรมชาติ
อาใช่
ที่ก็ต้องจะมีเขาเรียกว่ามีเรื่องของฟอสซิลมาเกี่ยวข้อง
อาใช่ๆก็คือต้นน้ำมันมาจากต้นน้ำของไฟฟ้าวัตถุดิบเนี่ยมันมาจากถ่านหินและก็ก๊าซโดยเฉพาะก๊าซในช่วงนี้ประมาณสัก70%นะ
ครับ
ที่เราใช้กันทุกวันเนี่ย
ถูกต้อง
70กว่าเปอร์เซ็นต์นะ
นี่ไง
ก๊าซธรรมชาติ
นี่ไง
อือฮึ
นี่จึงเป็นที่มาที่ก็มีคำถามมากมายแล้วฮะว่า
ครับ
การเรามาหันมาใช้ EV เนี่ยหันมาใช้ไฟฟ้าเนี่ยมันคือไฟฟ้าที่มันช่วยโลก
อือฮึ อือฮึ
จริงๆหรือเปล่า
เออๆๆ
นะครับก็เลยกลายเป็นที่มาที่ทางด้านบริษัทปตท.จำกัดมหาชนเขาเองก็มองเทรนอนาคตนะซึ่งเทรนนี้เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ปตท.ที่มองเท่านั้นเพราะตอนนี้ในอเมริกาในหลายๆประเทศทางยุโรปอเมริกาเนี่ย
ครับ ครับ อือฮึ ครับ
เขาเริ่มพัฒนาโครงการ
อือฮึ
ในการวิจัยต่อยอดรวมถึงการผลิตกันแล้ว
ครับ
แล้วก็เป็นที่มาที่เริ่มเห็นภาพเรื่องของยานยนต์
อือฮึ
ที่ว่าเนี่ยคือไม่ใช่เพียงแค่รถยนต์ไฟฟ้าเท่านั้น
อือฮึ
จีนเริ่มผลิต
อือฮึ
ยานยนต์ที่ใช้พวกก๊าซไฮโดรเจน
อาไฮโดรเจน
ใช่ครับ
อา
ในการขับเคลื่อน
อาๆๆๆๆครับ
อาจจะขับเคลื่อนในการมาปั่นเป็นกระแสไฟฟ้าอะไรต่างๆก็ตาม
อืมอืมๆครับ
นะครับก็เลยเป็นที่มาที่วันนี้ก็มีข่าวออกมาจาก สำนักข่าวต่างประเทศ
ครับ
นะครับอย่างนิเคอิเอเชีย
ครับ
นะครับที่มีการเปิดเผยนะครับว่าปตท.เนี่ย
ครับ
กำลังวางแผนนะครับในการลงทุนกว่า 7,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐคิดเป็นเงินไทยประมาณสัก 200,000 ล้านบาท
อื้อฮือครับ
นะครับเพื่อใช้ในการผลิตไฮโดรเจนสีเขียวหรือว่ากรีนไฮโดรเจนนะครับร่วมกับบริษัท
ครับ
Aqua Power จำกัดนะครับซึ่งเป็นบริษัทพลังงานทดแทนชั้นนำของซาอุดิอาระเบีย
อืม
หลักๆคือ
ครับ
มาร่วมกันจับมือกันในการวิจัยคิดค้นรวมถึงการที่จะวางแผนที่จะนำตัวไฮโดรเจนนี่แหละครับไปขับเคลื่อนรถไฟฟ้าในอาเซียน
ครับ อือฮึ อืม
โดยปตท.นะครับตั้งเป้าที่จะบรรลุนะครับในเรื่องของการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สุทธิเป็นศูนย์เนี่ยคือภายในปี 2593
อันนี้
ก็อีกประมาณสัก 30 ปีข้างหน้า
30 ปี 30ปีเกือบ30
ครับ
ปีนั่นเองนะครับอันนี้รายงานจากอ้างอิงโดยสำนักข่าวนิเกอิเอเชีย
ครับ
นะครับ ขณะเดียวกันฮะในแง่ของผู้บริหารปตทบ้าง
ว่าไงบ้าง
พี่โด่งนะครับคุณอรรถพล ฤกษ์พิบูลนะครับ CEO ของปตทก็บอกว่าไอการลงทุนครั้งนี้ฮะจะเป็นก้าวแรกในการผลักดันให้ไทยเนี่ยเป็นผู้ส่งออกพลังงานสีเขียวระดับสากล
อืม
นะครับ ซึ่งขณะนี้ปตทเริ่มศึกษาความเป็นไปได้แล้วและก็คาดว่าจะได้ข้อสรุปในการตัดสินใจครั้งสุดท้ายนะครับภายในสิ้นปีนี้โดยปตทนะครับก็มีการตั้งเป้าหมายในแง่ของการสร้างโรงงานแห่งหนึ่งนะครับในไทยนะครับภายใต้โครงการ ลงทุนดังกล่าวนะครับโรงงานแห่งนี้จะมีศักยภาพในการผลิตไฮโดรเจน ได้ที่ระดับ 225,000 ตันต่อปี
ครับ
เทียบเท่ากับแอมโมเนียนะครับประมาณ 1.2 ล้านตันต่อปีนะครับอันนี้ก็เป็นในมุมของ
อืม
CEO ของปตทนะครับ CEO ปตทไม่ได้พูดถึง 200,000 ไอ้ 200,000 ล้านบาทหรือประมาณ
อืม
7,000 ล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยเป็นรายงานข่าวจากสำนักข่าวนิกเกอิเอเชีย
ครับ
เขามีการรายงานว่าจะใช้ประมาณ 7,000 ล้าน
อ่า
แต่คุณโด่ง CEO บอกว่าโอเคละเป็นแผนที่เตรียมศึกษาอยู่แต่ไม่ได้พูดถึงตัวเลข
คือ
ครับ
มีแผนอยู่ไหมมี
มี
คิดจะทำไหมคิด
คิดทำนะครับ
แล้วคิดทำที่ว่าเนี่ยทำถึงขนาดบอกว่า
ครับ อือหือ
ศักยภาพในการผลิตเนี่ย
อืม
ประมาณสัก225,000 ตันต่อปีเลยนะ
ใช่ครับอันนี้ก็เนี่ยฮะน่าสนใจนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องไฮโดรเจนเนี่ย
ครับ
ที่ผมหายไปเมื่อสัก2 สัปดาห์ที่แล้ว
อ่ะเป็นไงบ้างคุณสุภชัย
ผมได้ไปดูในที่นอตเทอร์ดัม
ที่ต่างประเทศนะ
เป็น port เป็นท่าเรือที่นอตเทอร์ดัมนะครับมีความน่าสนใจ แล้วเขาเนี่ยกำลังเนี่ยฮะเรื่องของไฮโดรเจนเลย
อ๋อ
ใน port ที่เขาเรียกว่าเป็น ท่าเรือที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปนะฮะ
อืม
ที่นอตเทอร์ดัมเนี่ยฮะ ตอนนี้โรงงานอุตสาหกรรมต่างๆในนั้นเนี่ย เขาเริ่มที่จะพัฒนาเรื่องไฮโดรเจนอะ
เปลี่ยนเครื่องจักรมาใช้ไฮโดรเจนหรือผลิต
เปลี่ยน ผลิตไฮโดรเจน
อ่า
นะครับเพื่อที่เอาไฮโดรเจนเนี่ยมาใช้คือการขนส่งภายในเนี่ยก็จะเริ่มใช้ไฮโดรเจนเป็นเชื้อเพลิง
ครับ โอ
อันนี้ก็เริ่มมีแล้วฮะแต่เพียงแต่ว่าโอเคละมันจะด้วยความที่ว่าต้นทุนเนี่ยมันยังสูงอยู่
้ อืม
เพราะฉะนั้นในเชิงของการทำเพื่อเชิงพาณิชย์เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาแต่ว่าตอนนี้มันเริ่มละเริ่มมีพลังงานไฮโดรเจนเกิดขึ้น
อืม ครับ
ผมไปดูนะเวียนเขาให้ขึ้นรถไปดูนะประมาณ40 นาที
อ่า
พื้นที่ใหญ่มาก
อ่า
แล้วก็ได้เห็นแต่ละที่เนี่ยเขาก็เริ่มมีถังจัดเก็บไฮโดรเจนต่างๆนะโดยเฉพาะในกลุ่มของฝากฝั่งของเอาง่ายๆคือกลุ่มเชลเนี่ย
อืมอืม
เชฟรอนเนี่ยเขามีคลังน้ำมันที่นั่น
อืม
แล้วก็มีคลังไฮโดรเจนด้วย
โอ
อันนี้ก็แล้วก็อีกหลายๆบริษัทนะฮะที่
้
ดูแล้วเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะพัฒนาทุกไฮโดรเจนมากขึ้น
ครับ
แต่มันจะมีไฮโดรเจนที่มีลักษณะที่แตกต่างกันนะบางคนก็บอกว่า green ไฮโดรเจน
อืม
บางทีก็มี brown ไฮโดรเจนหรืออาจจะมี blue ไฮโดรเจนแล้วแต่
อ่า
ว่าไฮโดรเจนตรงนั้นมาจากไหน
ต้นทาง
ต้นทางของไฮโดรเจนมาจากไหน
ต้นทางมาจากไหนอ่า
นะครับนะแล้วก็ที่สำคัญคืออย่างที่บ้านเรา ผมก็ได้ข้อมูลได้ความรู้มาจากเอ็กโก
ยังไงครับ
คุณเทพรัตน์ เทพิทักษ์เนี่ย CEO ของเอ็กโกเนี่ยฮะเล่าให้ฟังว่าเอ็กโกก็ทำอยู่นะ
คือไม่ใช่แค่ปตทนะ
ไม่ใช่ปตท
ยักษ์ใหญ่ในวงการพลังงานบ้านเราเองก็มองเรื่องนี้เหมือนกัน
ครับ ใช่เพราะว่าตัวของเอ็กโกเนี่ยเขาปกติโรงไฟฟ้าของเขาเป็นก๊าซธรรมชาติถูกป่ะฮะในโรงไฟฟ้าเนี่ยเขาก็พยายาม ใช้ตัวก๊าซธรรมชาติเนี่ยผลิตมาเป็นตัวของไฮโดรเจนด้วย
ครับ
นะฮะซึ่งตัวนี้ก็มีอยู่นะแต่สัดส่วนมันยังไม่เยอะ
อ่า
เพราะว่ามันมีต้นทุนที่แพง
อ
แต่ก็เริ่มทำแล้วอันนี้ในส่วนของเอ็กโกเนี่ยโรงไฟฟ้าเนี่ยบางส่วนก็มีไฮโดรเจนแล้วนะครับแต่เอ็กโกเขาบอกว่าเป็น
ืม
blue hydrogen
อื
เป็น blue hydrogen นะ
ม ยังไม่ green นะ
ยังไม่ green อย่างปตทจะทำนี่เป็น green เลยเป็นกรีนไฮโดรเจนเลยนั่นเองนะครับนะฮะ
green นะครับขณะเดียวกันเนี่ยทางด้านบริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปเนี่ยเขาก็คาดการณ์นะครับเรื่องของกำไรสุทธิ
ครับ
ของปตทนะครับในปีนี้จะอยู่ที่ประมาณ 98,672 ล้านบาทเพิ่มขึ้นประมาณ 8.2% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับ
ครับ
โดยหลักเนี่ยมาจากผลการขาดทุนจากการป้องกันความเสี่ยงที่คาดว่าจะลดลงจากการเปลี่ยนรูปแบบการเข้าทำ
อืม
hedging นะครับ
ครับ
เป็นการทยอยเปิดสถานะมากขึ้น
อืม
นอกจากนี้เนี่ยปตท.ยังได้ลงทุนในธุรกิจของ Future Energy
ครับ
เพื่อรองรับการเติบโตของ New S-Curve ในอนาคต อย่างที่บอกว่าตัวไฮโดรเจนก็เป็นหนึ่งในแผนที่เขามองอยู่
อืม อ่า
คือจริงๆเนี่ยบริษัทด้านพลังงานเขาต้องไม่หยุดนะ
อ่า ใช่
ไม่หยุดเพียงแค่พลังงานที่มีที่ใช้หรือที่ทำที่ผลิตอยู่
อืม
เขาต้องหาแผน
อ่า
1 แผน 2 แผน 3 แผน 4
อ่า
เพราะว่าพลังงานคือความมั่นคงของชาติ
ใช่ใช่ใช่
ที่มันต้องหาอะไรมาทดแทนหากสิ่งหนึ่งสิ่งใด
อืม
มันขาดหายไป
อืมอืมนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งฮะ New S Curve ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็ Future Energy ก็คือพลังงานในอนาคตนั่นน่ะหนึ่งในนั้นคือไฮโดรเจนนะครับแล้วก็เห็นฟิลิปเขาให้ราคาเป้าหมายไว้ด้วยนะครับสำหรับปตทที่ 46 บาทนะครับวันนี้ปตทอยู่ที่ 31 บาทก็ ถือว่า upside 40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ
เยอะนะ
เยอะเยอะเยอะอยู่เยอะอยู่นะครับ
และราคาลงมาเยอะแล้วด้วยก่อนหน้า
ใช่แล้วนะครับนะ
นะครับสำหรับตัวปตท.นะครับ
อืม
อ่ะก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ น่าจะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์
ครับ
ที่เราเองก็ต้องตามกันต่อ เพราะอย่างที่บอกว่าปัจจุบันเนี่ยเราเพิ่งจะเริ่มต้น
อืม ครับ
สำหรับตัว EV
อืม
นะครับแต่ EV ที่ว่าตอนนี้เนี่ย เรื่องของแบตเตอรี่
ครับ
ก็ยังกลายเป็นอุปสรรคสำคัญ
อืม
สำหรับวงการยานยนต์วงการ
อ่าใช่
EV เพราะอย่างที่บอกว่า
ครับ
ต้นทุนส่วนใหญ่ของตัวยานยนต์หรือว่าสิ่งของต่างๆที่ใช้ EV ขึ้นต้นเนี่ย
อืม ครับ
หลักใหญ่ที่เป็นหัวใจคือ
อืม ครับ
แบตเตอรี่
อ่าแบตเตอรี่แบตเตอรี่
แพงสุดละ
อ่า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 
ในบรรดาแบบราคาทั้งหมด ของตัวชิ้นส่วนอุปกรณ์หรือยานยนต์ต่าง
อืม อืมแต่ต้องหมายเหตุนิดหนึ่งนะ
ๆครับ
อย่าให้เกิดไฟไหม้เรือ
นี่ไง
อย่าให้เกิดไฟไหม้รถบัส EV นะ
วันก่อนผมเห็นคุณสุภชัยกับคุณ บูรพาแล้วผมก็เห็นข่าว
<laughs> ครับ
ในข่าวกระแสหลัก
ครับ
หลายๆเว็บก็นำเสนอเรื่องรถไฟฟ้าไปวิ่งชนคาน
อ่าอ่าอ่า
แล้วเกิดเพลิงไหม้
เออเออ
ตอนแรกเราก็เข้าใจว่าเอ๊ะแบตเตอรี่มันอยู่ใต้ท้องรถหรือเปล่า
เออ
ก็เพิ่งมารู้วันที่เขาชี้แจง
เออ
ว่าเขา
มันอยู่
เก็บแบตเตอรี่ไว้บนหลังคา
บนหลังคาโอ้โห แล้วชนคานไฟไหม้เลย
นี่ไง
เออเออนะไอภาพแบบเนี้ยอย่าให้เกิดขึ้นบ่อยนะ
ครับ
มันจะทำให้ความรู้สึกว่าคนที่อยากจะใช้ EV ชักเสียว
เริ่มกลัว
เริ่มเสียว
ว่าถ้าเกิดวันหนึ่งไปเกิดอุบัติเหตุนี่คือผมตั้งเป็นคำถามในฐานะที่เป็นผู้บริโภค
อ่า เป็น user เป็นผู้ใช้
เป็นผู้บริโภคนะฮะว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราจะใช้รถ
ผู้ที่จะใช้ อืม
EV สักคันเนี่ย
ครับ
มันปลอดภัยแค่ไหน
แค่ชนคานในระดับความไวผมว่านั่นไม่เกิน60กิโลเมตรต่อชั่วโมงยังไฟไหม้
นี่ไง ครับ
บอกว่าชนคานแล้วกระแทกอย่างแรงและถ้าเกิดว่าขับในท้องถนนปกติล่ะเป็นร้อยอ่ะ
นี่ไง
เออมันจะเป็นยังไงนะฮะนะ
นะครับอ่ะก็ฝากกันเอาไว้
ครับ
นะฮะสำหรับประเด็นดังกล่าวเพราะอย่างที่บอกว่า
ครับ
พลังงานเนี่ยน่าจะมีเราเห็นภาพต่างๆเนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วย
อ่าใช่
นะครับ